เขาเรียกว่าบรรลุธาตุไฟพี่ นะ โสดาบันบรรลุธาตุดิน สกิทาคาบรรลุธาตุน้ำ อนาคาบรรลุธาตุลมและ อรหันต์ ในระดับเจโตวิมุตติก็คือบรรลุธาตุ ไฟนะครับ นะ ต้องเจโตอย่างเดียวครับถึงจะได้ธาตุไฟได้ สรุปความว่าพระพุทธเจ้าในมีทั้งหูทิพย์และตาทิพย์นั่นเองครับอยู่ในพระวรกายของพระองค์เดียว ครับ เพราะฉะนั้น คำบอกคำสอนใดๆก็ตามที <coughs> สอนให้รู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองเห็นตัวเองจนหมดตัวตนตัวเองคำสอนตัวนี้ ก็อยู่ในกรอบนี้เองครับผม ถ้าหากว่าไปหา พระธรรมนอกตัวเองไม่เจอหรอก <laughs> ถ้าหากว่าไปเดินธุดงค์เดินดิน ไปไปไปตามหาพระธรรม ไม่เจอหรอก เจอที่สุดแล้วอยู่ในตัวเองไม่ว่าตัวเราเองจะอยู่จุดไหนก็ตามในโลกนี้ก็สามารถทำได้จริงอยู่ เมื่อเวลาเดินธุดงค์เดินดินเนาะ ไปอยู่ในสถานที่ที่ วิเวกวังเวง สถานที่สัปปายะ สถานที่สัปปายะมากที่สุดดีที่สุดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือในถ้ำนะครับ ในถ้ำในสัปปายะมากจริงๆมันเงียบ สนิทมืดตึ๊ดตือเงียบสนิท มืดตึ๊ดตือก็แปลว่า ลืมตาเข้ามันก็มืดหลับตายิ่งมืด มันก็มืดทีหนึ่ง ใครก็ตามที่สามารถเห็นความสว่างในความมืดที่ว่านี้ ผู้นั้นก็จะเห็นจิต จิตตรงนี้แหละครับที่มันจะเดินหน้าเดินถอยหลังไปหาอดีตชาติได้หมด ที่อย่างลุงเล่าให้ฟังตรงนี้แหละครับ พอไหวไหมครับคนรุ่นใหม่ๆนี่ก็ลอง ฟังฟังเล่นๆดูนะครับ ถือว่าลุงออก นึกสนุกเล่าให้ฟัง <laughs> อย่าคิดอะไรมันมาก นะนะนะ เก็บตกหน่อยก็ดีผมว่านะผมนะเพราะสิ่งนี้ไม่ได้เสียหายแต่ประการใด มันเรื่องราวของมนุษย์ทั้งนั้นที่ว่าเนี่ยที่ลุงพูดพูดเนี่ยเรื่องราวของมนุษย์ นะฮะเอาล่ะ พอเวลาพอได้จับเขาจับความได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ทำไมเนี่ยครับ หลายๆคนก็สงสัย กันมากมายก่ายกอง